ชื่อว่าบารมี พระอรรถะว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ยอดเยี่ยม คือสูงสุดได้ ต้องอาศัยบารมีให้ครบสามสิบทัศก่อน อธิบายว่า พระโพธิสัตว์คือผู้ที่ยังข้องอยู่ในข่ายแห่งการตรัสรู้ ได้แก่ ผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ต้องสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ให้บริบูรณ์ทั้งสามสิบทัศก่อน จึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ถึงความเป็นผู้ประเสริฐเลิศที่สุดในโลก เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้น บารมีจึงมีความหมายว่า ยอดเยี่ยม คือผู้ทำสร้างบารมีให้ดีเด่น ยอดเยี่ยมเลิศประเสริฐสูงสุด พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นลูกเศรษฐี กรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตเสวยพระราชสมบัติครองกรุงพาราณสี ณ แคว้นกาสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองนั้น พอได้อายุสิบหกปีก็สำเร็จการศึกษา เมื่อบิดาถึงแก่กรรมได้เป็นเศรษฐีแทนพระบิดา จัดตั้งโรงทานหกแห่งคือที่ประตูพระนครสี่แห่ง ที่กลางพระนครหนึ่งแห่ง ที่ประตูบ้านหนึ่งแห่ง บริจาคทานแก่คนกำพร้าอนาถาอยู่เป็นนิจ รักษาอุโบสถศีลเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่แม่ครัวนำสำรับข้าวหวานออกมาตั้งให้ ท่านเศรษฐีบริโภค และมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆ เที่ยวโปรดสัตว์มาถึงประตูเรือนท่านเศรษฐี พอท่านเห็นพระท่านก็รีบให้คนใช้ไปรับบาตรมา เพื่อจะได้ตักบาตรถวายพระ ขณะนั้นพญามารผู้ใจบาปเห็นอาการเช่นนั้นก็โกรธ คิดในใจว่าพระปัจเจกองค์นี้อดอาหารมาเจ็ดวันแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้อาหารเป็นไม่รอดแน่ เราจะทำลายพระปัจเจกองค์นั้นให้ได้ เราจะห้ามเศรษฐีไม่ให้ตักบาตร ด้วยคิดแล้วจึงเนรมิตหลุมถ่านเพลิงลึกประมาณแปดสิบศอก ลุกโพลงอยู่ตลอดเวลาไว้ตรงหน้าพระปัจเจกโพ แล้วก็จะยืนอยู่บนอากาศ เมื่อคนใช้เดินไปเห็นหลุมถ่านเพลิงขวางหน้าอยู่ จึงรีบกลับมาหาเศรษฐีเรียนให้ทราบว่า มีหลุมถ่านเพลิงขวางหน้าอยู่ข้ามไปไม่ได้ ส่งไปสองถึงสามครั้งก็กลับมาเช่นนั้นอีก พระโพธิสัตว์คิดว่าพญามารคงจะมารบกวนอีกเช่นเคย ท่านจึงมาคิดว่าวันนี้คงจะรู้กันว่าเราหรือมารมีกำลังและอานุภาพมากกว่ากัน คิดเท่านั้นแล้วจึงยกภาชนะอาหารออกจากเรือน ตรงไปยังพระปัจเจกพุทธเจ้า ไปยืนอยู่ที่ปากหลุมถ่านเพลิง เห็นพญามาร พญามารบอกว่าหลุมถ่านเพลิงนี้ เรานิรมิตขึ้นเองเพื่อขัดขวางการทำบุญให้ทานของท่าน พระโพธิสัตว์บอกพญามารว่า ดูกระมาร เราจะไม่ให้ท่านทำอันตรายแก่ท่าน แก่ชีวิตของเรา และแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วพูดว่าขอท่านได้โปรดรับอาหารบิณฑบาตของข้าพเจ้าเถิด กล่าวคาถาว่า กามังปตามินิรยัง อุทธังปาโทอริสิโร ถึงข้าพเจ้าจะหัวห้อยลงไปในหลุมนรกก็ตาม ข้าพเจ้าจะไม่ทำบาป ขอพระพุทธเจ้าได้โปรดรับบิณฑบาตนี้ด้วยเถิดเจ้าข้า เมื่อพระโพธิสัตว์ได้กล่าวคำนี้ ถือสำรับคาวหวานเดินข้ามหลุมฐานเพลิงไปได้ โดยมิได้มีอันตรายแม้แต่น้อยเลย ขณะนั้นดอกบัวก็ผุดขึ้นมารับเท้าพระโพธิสัตว์ไว้ มิให้ต้องความร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว พระโพธิสัตว์ได้ตักบาตรสมปรารถนา ฝ่ายพญามารเมื่อไม่ได้ดังใจจึงอันตรธานหายไปในขณะนั้น กิริยาพระโพธิสัตว์ให้ทานในคราวนี้จัดเป็นทานบารมี